โอเคนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำราดหน้าให้ทานนะครับ เหมือนเดิม คือว่าราดหน้าของเราก็ง่ายๆ มีเส้น ใหญ่ แช่ไว้นะครับค้างคืนแล้วก็ลวกไว้ ไข่ใบหนึ่ง หมูหมักไว้มา2 ชั่วโมงก็ได้3 ชั่วโมงแล้วแต่ถนัดนะครับ นี่เป็นแป้งของเราครับ ใช้แป้งมันสำปะหลัง ช้อนเดียวครับ น้ำช้อนหนึ่ง นี่ก็เป็นผักที่ลวกไว้แล้ว แบบทำแบบว่าเร็วๆเลยนะครับ5 นาที นี่ก็เป็นซีอิ๊วขาวน้ำมันหอย ซีอิ๊วดำนี่ก็ซุปของผม สุดท้ายเราผมจะเติมพริกไทยนะครับ ก่อนอื่นผมจะผัดเส้นก่อน นะครับ ง่ายๆ เปิดไฟไว้เลย ใส่น้ำมันพืชไว้สักนิดหนึ่ง ผัดเส้นก่อนเลยนะครับ อย่าใส่น้ำมันมาก เพราะว่าถ้าเราใส่น้ำมันมากแล้ว มันจะมันเกินไป นะครับ นี่รอให้น้ำมันเดือดก่อน แล้วเราก็จะเริ่มผัดเลย โอเคนะครับ ผมจะเริ่มผัดแล้วน้ำมันก็เริ่มร้อนแล้ว ประมาณ2 นาที3 นาทีแล้วแต่สะดวก เส้นนี้ลวกแล้วนะครับ เพื่อนๆต้องเขี่ยด้วยนะครับ เพราะว่าเส้นนี้มันจะติดกันหน่อย เส้นนี้แคนาดาจะเป็นเส้นแข็ง ผมก็เลยแช่ไว้ ไม่ต้องผัดนานนะครับเพราะเส้นมันเริ่มจะสุกแล้ว เราก็ใส่ซีอิ๊วดำลงไปเลย เห็นไหมครับสีมันจะเริ่มเปลี่ยน แล้วก็ผัดไข่ไว้ข้างๆเลยนะครับ เส้นนี้ได้แล้วเราผัดไข่ไว้ ใบหนึ่งลงไปเลย เห็นไหมครับ ไม่ต้องพิถีพิถันนะครับทำทานคนเดียว ผัดให้สุกนะครับ เสร็จแล้วเราก็ผงได้เลยยกหน่อย นะครับ ง่ายไหมครับเสร็จแล้ว ตอนนี้ผมมาทำ น้ำ นี้ก็ง่ายๆครับ ผมก็มีซุปที่เตรียมไว้แล้ว ใส่น้ำมันไปนิดนึง อย่ามากนะครับ ประมาณช้อนชา1ช้อนชา รอให้น้ำมันเดือด นิดนึงร้อนหน่อย แล้วก็ผัดหมูลงไปเลยนะครับ ผัดหมูนี่เราก็ต้องระวังมันจะไหม้นะครับต้องไวหน่อย เห็นไหมครับ ซุปนี้เราก็ อุ่นอีกนิดนึง เห็นไหมครับพอเริ่มสุกแล้ว ต้องให้สุกก่อนนะครับก่อนที่จะใส่น้ำมันหอยลงไปก่อนที่ขาว อย่างละช้อนนะครับ ทีนี้เราผักลงไปได้เลย นะ เราก็เริ่มซุปได้แล้วแล้วก็ ลงไปได้เลยนะครับ ประมาณครึ่งหนึ่งก่อน เห็นไหมครับ น้ำมันจะออกมาอร่อยมากเลย ไม่ต้องมากครับ ใช้ช่วยตวงเอาก็ได้ ประมาณแค่นี้นะครับ ใส่ซุป ผัดง่ายๆครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ พอเริ่มเดือดแล้วเราก็ใส่ ซีอิ๊วขาว1ช้อน น้ำมันหอย1ช้อนนะครับลงไปเลย อย่าใส่มากนะครับ ใครชอบหวานชอบเค็มเติมได้เลย เดือดแล้วแล้วก็เอาแป้งลงไปเลย1ช้อนเลยนะครับ ช้าๆค่อยๆคนครับ ให้มันเหนียวหน่อยอย่างเงี้ยเริ่มเหนียวแล้วก็ปิดไฟ เห็นไหมครับ หน่อยนิดนึงค่อยๆคนนะครับใจเย็นๆเห็นไหมครับได้แล้วเห็นไหมครับ นี่เราปิดไฟใช่ไหมฮะ น้ำลายออกมาสวยมากเลย เสร็จแล้วเราก็ตักได้เลยครับร้อนๆเห็นไหมครับสวย ใส่ เห็นไหมครับง่ายๆแล้วหน้าเรา สวยมากเลย เพื่อนๆคงจะหิวแล้วใช่ไหมครับ โอเคนะครับเราจะ ช้อนให้แล้วก็ ทานได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ราดหน้าของผมง่ายๆ ใครก็ทำได้ ถ้าจะเติมพริกไทยไปหน่อยก็ดี พริกไทยหน่อยนะครับ พริกไทยขาว ถ้าไม่มีก็ใส่พริกไทยดำไปก็ได้ แล้วแต่สะดวก โอเคนะครับราดหน้าของผมราดหน้าหมูครับ กินได้ ทำง่ายๆ5 นาทีเช่นเดิมครับไม่ยาก ถ้ายังไงแล้วผมกลับมาโชว์อาหารหรือว่าทำอาหารให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่ง ช่วยติดตามด้วยนะครับ ติดได้เลย แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ